ชะอมไข่ทอด สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนึ่งชาแนลนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูผักต้มค่ะ นี่ค่ะบวบ อันนี้บวบแม่เก็บมาให้จากที่โลกที่เราไปถ่ายคลิปเก็บกันในคลองอ่ะ นี่ค่ะบวบบวบของเราบวบเหลี่ยม ปลอดสารพิษ เราจะมาทำต้มจิ้มน้ำพริกกิน ส่วนอันนี้ก็เป็น ชะอม ชะอมค่ะ ที่เก็บเหมือนกันค่ะ ที่ทำคลิปเก็บ นี่ก็เป็นชะอมปลอดสารพิษที่แม่ ปลูกไว้หลังบ้านก็เก็บกิน ส่วนอันนี้ อ่าเขาเรียกใบ ใบผงชูรสอะค่ะ เขาบอกว่ามาผัดกับน้ำมันกินได้ จิ้มน้ำพริกเนี้ยค่ะ ฉาบหรือยังไงเนี่ยค่ะ กินครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยกิน อ่าที่เห็นมันช้ำๆอ่ะเพราะว่าตู้เย็นแข็งเกินไปมันก็เลยเป็นแบบช้ำๆนิดหน่อย ลืมปรับลดอุณหภูมิมัน เนี่ยค่ะ ก็มาเด็ด ใบนี้ก่อน ใบผงชูรสก่อน เพราะเราจะเอาไว้ฉาบน้ำมันกินกัน เราจะกินได้ เด็ดเด็ด ไม่แน่ใจว่าเขาเด็ดอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ผัดน้ำมันกินกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะได้แล้วหนึ่งจาน มื้อเย็นเราโอ้ยปิวปิว ไปก็ ทำชะอมทอดไข่ ต้องระวังนิดหน่อยเพราะว่ามันมีน้ำ นี่เพิ่งเอามาจากบ้านเมื่อวานนี้เองยังมันใหม่อยู่เลย เอาใส่แกงเห็ดอย่างเงี้ยเนาะใบชะอมหอมดีจัง ตัวนี้เราก็ จะไม่แกงเห็ดวันนี้เราจะมาทำ ชะอมทอดไข่หรือไข่ ทอดชะอม แล้วแต่ถนัดเรียกเลยค่ะบอกใช้มีดดีกว่า แล้วใช้มีดมันก็จะง่ายนิดหน่อย แล้วแต่คนสะดวก แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะ ไปเลย ต้องระวังหนามนิดนึงเพราะว่าหนามมันคมมาก แทงไปมันก็จะเจ็บตัวเราอีก เด็ดเลย เด็ดเลยครับมีด กินได้อยู่นะคะไม่แก่เลยตัดเล็กนิดหน่อย กินแบบหอมยั่วยวนจริง สองแพ้น่าจะพอแล้วนะคะเอาไม่หมดค่ะมันเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด เยอะๆหอม กลิ่นหอมมาก ต่อไปเรามาปอกบวบไปต้มกินกันนะคะ เอาอ่อนๆเลย บวบเรา ต้มจิ้มน้ำพริกกิน ไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง สารพิษไม่มีแน่นอน บางคนก็ปอกจนเอี่ยมนะแต่หนึ่ง ปอกไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่ามันกินได้เขียวๆมันก็กินได้แล้วอีกอย่างเราก็เอามาจากบ้านเราไม่ต้องห่วงเลย ว่าเขาจะใส่ยาเนี่ยปลูกธรรมชาติ สุดๆ ไประวังมือนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามีดมัน ค่อนข้างจะคม ได้แล้วหั่น หั่นตามที่เราถนัดเลย เสียงดังลืมลำนิดหน่อยนะคะ หั่นครึ่งเลย ค่ะแค่นี้ค่ะ เอาเยอะไม่ได้เดี๋ยวกินไม่หมด โอ้นี่นะคะเมนูของเรา มีอยู่สามอย่างเย็นนี้ บวบ ใบผงชูรสชะอม ใส่ไข่ไปเลย ก็ ใส่ ตอก <laughs> มันไม่มีที่ตอกก็ต้องตอกกับพื้นอย่างนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะตอกไงตอกกับโต๊ะตอกกับโต๊ะก็เสียงดัง ตอกกับ แล้วก็ย้อย เอาอีกสักครู่ ทุกคนได้ โอ้โหไม่ มาแล้วกินมันไม่ไม่ ไฟไม่เหมือนกันเลย โอ้ย ต้มบวบ หั่นเลยเมื่อกี้เราไปทอดแล้วไฟหลังห้องมันมืดนิดหน่อย เพราะว่าไฟเรามันเสีย นี่เราหั่นแบบนี้เราก็จะกินง่ายๆนะคะ ก็แบบนี้ หั่นกลางมาก่อนปุ๊บ เหมือนหั่นพิซซ่าเลย แล้วก็แบบนี้เอาคำโตๆไปเลยค่ะ นี่ อุ้ยแม่ร่วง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 โอ้ยนิ้วนิ้วนิ้ว ได้แล้ว ปั๊บ ใส่ถ้วยเลย ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ ก็จะน่ากินแบบนี้แหละค่ะถ้าเราทำสวยๆกับข้าวเราก็จะน่ากินเหมือนเราเลย ถ้าเราเห็นอะไรสวยๆเราก็จะแบบอุ้ยน่ากินจังเลยอย่างเงี้ย อุ้ยล่วงเลี้ยงล่วงใส่จานพอดี อืม ชะอมไข่ทอด ชะอมทอดไข่ เรียกได้สองอย่างเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นใบ ชูรส เอาน้ำออกก่อนน้ำมันเยอะ นี่ แล้วก็เอาน้ำมันจากที่เราทอด ชะอมมันก็จะมีไข่ติดมาด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้บวบที่เราต้มเสร็จแล้ว ชะอมไข่ทอด ใบผงชูรสฉาบน้ำมัน แล้วก็พริกตาแดงนะคะ กับข้าวเรามีประมาณนี้ค่ะ